สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นการนำเสนองานวิจัย เกี่ยวกับเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอของกราฟแฮมิลตัน ซึ่งคณะผู้จัดทำได้แบ่งออกเป็น 4 วิดีโอด้วยกัน โดยวิดีโอแรกนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ
งานวิจัยเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขที่จำเป็น และเพียงพอของกราฟแฮมิลตัน บทคัดย่อครับ แนวคิดสำคัญ โดเมนปิด closed domain ที่ถูกนำเสนอในบทความนี้ ในขณะเดียวกันทฤษฎีบทประกอบที่จำเป็นและเพียงพอสำหรับโดเมนปิด R ก่อนการพิสูจน์ทฤษฎีที่จำเป็นและเพียงพอสำหรับการพิจารณากราฟ G ทั่วไปในกราฟแฮมิลตัน ซึ่งมีการนำเสนอและพิสูจน์ตัวอย่างทั้งหมดในบทความนี้ ได้พิจารณาโดยใช้ทฤษฎีที่นำเสนอในที่นี้และทั่วไป ทฤษฎีบทเงื่อนไขที่จำเป็นและทฤษฎีบทเงื่อนไขที่เพียงพอ ได้มีการพิสูจน์ความถูกต้องหรือวิธีการไว้ในบทความนี้ ในปีคริสตศักราช 1895 นักคณิตศาสตร์ชาวไอร์แลนด์ชื่อวิลเลียม แฮมิลตัน แรกเริ่มเขาได้นำเสนอเกมคณิตศาสตร์บนรูปทรง 12 หน้า ข้อสงสัยคือไม่ว่าอย่างไร วัฏจักรจะมีจุดยอดหรือไม่ ถ้าแต่ละจุดคือการหลอมเข้าสู่เมือง และเส้นระหว่างสองจุดพิจารณาตามไฟจราจร เรียกข้อสงสัยนี้ว่าการเดินทางรอบโลก ซึ่งข้อสงสัยนี้เรียกว่ากราฟแฮมิลตันที่กำหนดขึ้นโดยนักคณิตศาสตร์ ให้กราฟ G ถ้าทางเดินผ่านจุดทั้งหมดในกราฟเพียงครั้งเดียว เรียกทางเดินแฮมิลตัน ถ้าวัฏจักรผ่านทุกจุดในกราฟเพียงครั้งเดียว เรียกว่าวัฏจักรแฮมิลตัน กราฟที่มีวัฏจักรแฮมิลตันเรียกว่ากราฟแฮมิลตัน การวิจัยเป็นผลชี้ให้เห็นว่าการค้นพบเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอสำหรับกราฟแฮมิลตัน ทั้งทฤษฎีที่จำเป็น ทฤษฎีบทที่ 1 และทฤษฎีที่เพียงพอทฤษฎีบทที่ 2 ซึ่งไม่นานมานี้ได้พิจารณาถึงการแก้ปัญหาในการใช้กราฟแฮมิลตัน ว่ามีความเหมาะสม มีความพร้อมแค่ไหน ศาสตราจารย์ฮวงชูนักคณิตศาสตร์ของประเทศของเขาได้กล่าวว่ามันไม่ง่ายที่จะพิจารณาว่ากราฟนั้นเป็นกราฟแฮมิลตัน กล่าวว่าถึงแม้จะใช้เงื่อนไขที่จำเป็น หรือเพียงพอของกราฟแฮมิลตัน ในการพิจารณาก็ยังไม่สามารถตัดสินได้ เช่น ข้อสงสัยคือ อย่างที่เกิดขึ้น ตามจริงของเลขนัยสำคัญเลขหนึ่ง ที่ยากต่อการหาข้อสงสัยในนักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ทฤษฎีบทที่ 1 เงื่อนไขที่จำเป็น G เป็นกราฟแฮมิลตัน คือสำหรับทุก x เป็นสับเซตของจุดใน G x ไม่เท่ากับเซตว่าง แล้วคอมโพเนนต์ของ G ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ x ทฤษฎีบทที่ 2 สมมุติให้ขนาดของจุด G มากกว่าหรือเท่ากับ 3 ถ้า du บวก dv ลบ 1 มากกว่าหรือเท่ากับขนาดของจุด G ลบ 1 เป็นจุดตัดของ u และ v นั่นคือ G เป็นทางเดินแฮมิลตัน ถ้า du บวก dv มากกว่าหรือเท่ากับขนาดของจุด G แล้ว G เป็นกราฟแฮมิลตัน ทฤษฎีบทนี้ได้แสดงไว้โดยออในคริสตศักราช 1960 ขณะที่เงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอของกราฟแฮมิลตัน โดยวิเคราะห์กรณีของทฤษฎีบทที่ 1 และ 2 ที่สามารถนำไปปรับใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่จะใช้ทฤษฎีบททั้งสอง การพิจารณาว่าจะเป็นกราฟแฮมิลตันทำให้เห็นว่าบางกราฟของทฤษฎีบทที่ 1 ถึงแม้แรกเริ่มกราฟเหล่านี้จะไม่ใช่กราฟแฮมิลตัน สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าเงื่อนไขที่จำเป็น เป็นเงื่อนไขที่จำกัดสำหรับบางกราฟ ตัวอย่างเช่น กราฟหมากรุก ในกระดานอันดับแรกคือกราฟแฮมิลตัน แต่ไม่พบในเงื่อนไขที่เพียงพออสำหรับสิ่งนี้ไม่สามารถพิจารณาโดยใช้ทฤษฎีบทชี้ให้เห็นว่าเงื่อนไขของอถูกจำกัดเช่นกัน ข้อบกพร่องของเงื่อนไขทั้งสองข้างต้น และการค้นพบเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอในทางวิทยาศาสตร์ จะมีการพิจารณากราฟแฮมิลตันอย่างมีเหตุผล ผู้เขียนได้ค้นพบและสรุปแนวคิดสำคัญไว้ในบทความนี้คือ โดเมนปิด Closed Domain และได้นำเสนอเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอสำหรับการพิจารณากราฟแฮมิลตันในการดำเนินการของการวิจัย ด้วยการสังเกตและวิเคราะห์ในกรณีของกราฟแฮมิลตัน การดำเนินการ 2.1 บทนิยามของโดเมนปิด ให้กราฟเชื่อมโยง G เท่ากับ VE โดยที่ V เท่ากับเซตของ V1 จนถึง Vn E เท่ากับเซตของ E 1จนถึง EM สมมุติจำนวนของจุด V เท่ากับ n จำนวนของเส้น E เท่ากับ m ถ้ากราฟ R เท่ากับ VE เป็นสับกราฟแผ่ทั่วของกราฟเชื่อมโยง G เท่ากับ VE และขนาดของ V ที่อยู่ในกราฟ R เท่ากับขนาดของ E ที่อยู่ในกราฟ R เท่ากับขนาดของ V ที่อยู่ในกราฟ G เท่ากับ n แล้ว R เท่ากับ VE เรียกว่าโดเมนปิดของ G เท่ากับ VE เรียกว่า R เท่ากับ G 2.2 ทฤษฎีบทประกอบ ให้กราฟเชื่อมโยง G เท่ากับ VE และ R เท่ากับ VE สมมุติ R เป็นโดเมนปิดของ G แล้วเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอของ R เท่ากับ G นั่นคือ R และ G มันจะประชิดและในเวลาเดียวกันมันจะเชื่อมโยงกัน เงื่อนไขที่ 1 ขนาดของจุดเท่ากับขนาดของเส้น เท่ากับขนาดของจุดที่อยู่ในกราฟ G เท่ากับ n เงื่อนไขที่ 2 ดีกรีของ R เท่ากับขนาดของจุดที่อยู่ในกราฟ G เท่ากับ n ดีกรีของ Vi เท่ากับ 2 I เท่ากับ 1 2 ไปจนถึง n R แบ่ง G เข้าสู่ภายในระนาบช่วงหยิน และภายนอกระนาบช่วงหยาง และจุดทั้งหมด n จุด ตำแหน่งตามแนวขอบระนาบภายในและภายนอกระนาบ เงื่อนไขที่ 5 R เป็นกราฟทั่วไปของ G และคอมโพเนนต์ R เท่ากับ 1
ในวิดีโอที่ 1 นี้ได้นำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้โปรดติดตามชมต่อได้ในวิดีโอที่ 2 จะมีการนำเสนอโดย คุณกิตติพงษ์บุญวัน